สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็พาทุกคนกลับมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม โดยหนังที่เรานำมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลก ตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในอดีต ในยุคสมัยที่ชาวเปอร์เซียมีอำนาจมากๆ ซึ่งในตอนนั้นเองกษัตริย์เซอร์เซสแห่งเปอร์เซียก็ต้องการยึดครองโลกใบนี้ไปเป็นของตนเอง แต่แล้วเมื่อชาวเปอร์เซียต้องเผชิญหน้ากับนักรบที่แท้จริง โดยที่นักรบเหล่านั้นก็คือชาวสปาร์ตันผู้กล้าหาญ พวกเขาจึงได้รับรู้ว่าคนกลุ่มนี้นั้นมันน่ากลัวแค่ไหน แต่ถึงจะเป็นแบบนี้กษัตริย์เซอร์เซสก็ยังไม่ยอม เขาได้ส่งกองกำลังนับล้านมาโจมตีชาวสปาร์ตัน โดยที่ชาวสปาร์ตันเองก็มีกองกำลังเพียงแค่สามร้อยคนเท่านั้น ทว่าถึงแม้จำนวนจะแตกต่างกันถึงขนาดนี้ ชาวสปาร์ตันนักรบที่แท้จริงก็ไม่มีความเกรงกลัวแม้แต่น้อยเลย และในท้ายที่สุดนักรบสปาร์ตันจะสามารถเอาชนะกองกำลังเปอร์เซียได้หรือไม่ รวมถึงเหตุการณ์ในสงครามครั้งนี้จะจบลงยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เริ่มเรื่องโดยการเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มชาวสปาร์ตันคนหนึ่ง ตั้งแต่ที่เกิดมาเด็กหนุ่มก็ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในตอนแรกเกิด ถ้าเกิดร่างกายไม่แข็งแรง เด็กทารกชาวสปาร์ตันเหล่านี้ก็จะถูกฆ่าตายในทันที ทว่าถ้าเกิดร่างกายของเด็กเหล่านี้แข็งแรงสมบูรณ์ บรรดาเด็กหนุ่มก็จะถูกเลี้ยงดูมาด้วยการต่อสู้ พร้อมกับถูกปลูกฝังไม่ให้กลัวสิ่งใด และนั่นก็รวมถึงความตายด้วย ตัวเด็กหนุ่มจะถูกเลี้ยงดูด้วยนักรบสปาร์ตันจนอายุได้เจ็ดขวบ เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ตัวเด็กหนุ่มก็จะถูกพาตัวออกไปนอกหมู่บ้าน และปล่อยให้เด็กหนุ่มคนนี้ต้องเผชิญกับธรรมชาติด้วยตัวเอง ลีโอไนดัสก็เหมือนกับเด็กๆชาวสปาร์ตันคนอื่นๆ เมื่ออายุครบเจ็ดขวบ ลีโอไนดัสก็ถูกปล่อยออกมานอกหมู่บ้าน หลังจากนั้นเขาก็ต้องเผชิญกับโลกกว้างรวมถึงธรรมชาติที่โหดร้ายด้วยตัวเอง ทว่าลีโอไนดัสเขาถูกเลี้ยงดูมาไม่ให้กลัวสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะเป็นศัตรูสัตว์ร้ายหรือแม้กระทั่งความตาย เด็กหนุ่มลีโอไนดัสก็ไม่เคยเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น และแล้วเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปนานหลายปี ในที่สุดลีโอไนดัสเขาก็สามารถกลับมาที่หมู่บ้านได้ และการที่เขาสามารถรอดตายจากภัยธรรมชาติต่างๆมาได้นั้น มันก็ได้บ่งบอกว่าลีโอไนดัสเป็นชาวสปาร์ตันที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้ชาวสปาร์ตันเลยได้สถาปนาลีโอไนดัสเป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบันของพวกเขานั่นเอง ทางด้านลีโอไนดัสเขาก็ได้ปกครองชาวสปาร์ตันมาเรื่อยๆ แต่แล้วในวันหนึ่งก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาเดินทางมาที่หมู่บ้านของสปาร์ตัน แถมคนเหล่านี้ยังได้นำกะโหลกของราชาคนอื่นๆมาด้วย โดยการที่ทำแบบนี้มันก็เปรียบเสมือนการโชว์พลังอำนาจของพวกเขา ชายปริศนาได้มาขอเข้าพบราชาของชาวสปาร์ตัน ซึ่งตัวเขาเองก็ได้แนะนำตัวว่าเขาคือผู้ส่งสารของกษัตริย์เซอร์เซสแห่งเปอร์เซีย ทางด้านกษัตริย์เซอร์เซสต้องการให้ลีโอไนดัสราชาของชาวสปาร์ตันยอมจำนน พร้อมกับมอบผืนดินและผืนน้ำบางส่วนให้กับเขา ทว่าพอกอโกภรรยาของลีโอไนดัสได้ยินแบบนี้ เธอก็ได้ตอบกลับไปทันทีว่าชาวสปาร์ตันไม่มีของเหล่านั้นที่จะมอบให้กับกษัตริย์หรอก ทางฝั่งผู้ส่งสารเมื่อเขาได้เห็นว่ากอโกพูดขึ้นมา เขาก็ได้บอกกับลีโอไนดัสไป ว่าทำไมหญิงสาวเช่นนี้ถึงกล้าขัดคำพูดของเขา ทางฝั่งลีโอไนดัสที่เห็นว่าผู้ส่งสารเริ่มอารมณ์ไม่ดี เขาก็เลยชวนผู้ส่งสารเดินไปคุยไปดีกว่า แต่พอลีโอไนดัสได้พาผู้ส่งสารเดินมาถึงปากหลุมขนาดใหญ่ กษัตริย์ของชาวสปาร์ตันก็ได้ชักมีดขึ้นมา และได้พูดกับผู้ส่งสารไปว่า ตัวเขาเองคอยเลือกคำพูดที่จะพูดกับชาวเปอร์เซียเป็นอย่างดี แต่ชาวเปอร์เซียกลับไม่ได้ระวังคำพูดของตนเองเลย แถมยังมาดูถูกภรรยาสุดที่รักของเขาอีก ความต้องการของกษัตริย์เซอร์เซสที่ต้องการให้ชาวสปาร์ตันคุกเข่าให้ มันจะไม่มีวันเป็นแบบนั้นเด็ดขาด หลังจากนั้นลีโอไนดัสก็ได้ทำการถีบผู้ส่งสารลงไปในหลุมขนาดใหญ่ และมันก็รวมถึงลูกน้องของผู้ส่งสารคนนี้ที่ถูกจัดการด้วย ซึ่งการที่กษัตริย์ลีโอไนดัสทำแบบนี้ มันก็เป็นการประกาศสงครามกับกษัตริย์เซอร์เซสแห่งชาวเปอร์เซียนั่นเอง และภายหลังจากที่ลีโอไนดัสจัดการกับผู้ส่งสารไป ในคืนนั้นลีโอไนดัสก็ได้ปีนขึ้นมาบนเขา เพื่อมาพบกับนักบวชอีกอร์ บรรดานักบวชที่ชาวสปาร์ตันเชื่อถือมาตลอดตามประเพณีกษัตริย์แห่งสปาร์ตันต้องขึ้นมาหารือกับนักบวชอีกอร์เกี่ยวกับเรื่องแผนการรบ แต่ทางฝั่งนักบวชอีกอร์พวกเขาก็เป็นคนที่ชั่วช้ามากๆ ก่อนที่นักบวชจะให้คำปรึกษาเรื่องแผนการรบกับกษัตริย์ ตัวกษัตริย์แห่งสปาร์ตันก็ต้องเอาสิ่งตอบแทนมาให้กับพวกเขาซะก่อน นั่นเลยทำให้ลีโอไนดัสพกทองจำนวนมากขึ้นมาด้วย แต่ถึงแม้บรรดานักบวชจะได้สิ่งตอบแทนไปแล้ว พวกเขาก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจกับแผนการรบของตัวกษัตริย์เลย นักบวชสุดอัปลักษณ์เหล่านี้ พวกเขาจะเชื่อแค่คำพูดของหญิงสาวพยากรณ์เท่านั้น และไม่ว่าหญิงพยากรณ์จะบอกแบบไหน กษัตริย์แห่งสปาร์ตันก็ต้องทำเช่นนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาชาวสปาร์ตันจะเชื่อในคำบอกของหญิงสาวพยากรณ์มาตลอด และในศึกครั้งนี้เองก็ต้องเป็นแบบนั้น ตัวนักบวชได้ทำพิธีจับหญิงสาวที่มีรูปโฉมงามที่สุดขึ้นมาทำพิธีเพื่อให้หญิงสาวคนนี้บอกคำพยากรณ์มา และไม่นานจากที่หญิงสาวได้ร่ายรำอยู่สักพักหนึ่ง เธอก็ได้บอกถึงคำพยากรณ์ว่าชาวสปาร์ตันทุกคนต้องล้มตาย หากกษัตริย์ของพวกเขายังตั้งใจดั้นด้นออกไปรบ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวสปาร์ตันไม่ต่อสู้ พวกเขาจะอยู่เฉลิมฉลองประเพณีกันที่หมู่บ้าน ซึ่งตัวหญิงสาวพยากรณ์ก็ต้องการให้เป็นแบบนั้นเช่นเดิม แต่ทางด้านกษัตริย์ลีโอไนดัสเขารู้ดี ว่าถ้าเกิดยังนิ่งเฉยต่อไปแบบนี้ ชาวสปาร์ตันทั้งหมดต้องถูกกษัตริย์เปอร์เซียจัดการแน่ๆ ลีโอไนดัสได้ลงมาจากเขาของพวกนักบวชโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แถมเหตุผลที่เหล่าบรรดานักบวชต่อต้านการออกรบในครั้งนี้ นั่นมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาได้ถูกติดสินบนจากชาวเปอร์เซียแล้วนั่นเอง กษัตริย์ลีโอไนดัสเครียดกับเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าจากคำสั่งของหญิงสาวพยากรณ์มันเลยทำให้ชาวสปาร์ตันไม่สามารถออกไปรบได้ ทางด้านกอโกภรรยาของลีโอไนดัส เมื่อได้เห็นว่าสามีของตนเองเหม่อลอยแบบนี้ เธอก็ได้บอกกับผู้เป็นสามี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของหญิงพยากรณ์หรือแม้กระทั่งประเพณีความเชื่อของชาวสปาร์ตัน มันก็ไม่มีผลอะไรกับลีโอไนดัสหรอก เธออยากให้สามีตระหนักไว้ ว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวลีโอไนดัสเอง ไม่มีใครสามารถชักนำกษัตริย์แห่งสปาร์ตันคนนี้ได้ทั้งนั้น หลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยมาถึงตอนเช้า ในตอนนี้กษัตริย์ลีโอไนดัสก็ได้เรียกรวมนักรบชาวสปาร์ตันจำนวน สามร้อย คนมาไว้ด้วยกัน รวมถึงบรรดานักรบเหล่านี้ต้องมีลูกหลานไว้คอยสืบสกุลด้วย โดยเหตุผลที่ลีโอไนดัสเรียกนักรบจำนวน สามร้อย คนมาที่นี่ ก็เพราะว่าเขาต้องการพานักรบเหล่านี้ไปจัดการกับชาวเปอร์เซียที่กำลังบุกมานั่นเอง และถึงแม้ว่าเทรอนคนในสภาของสปาร์ตันจะมาพยายามขัดขวางตัวกษัตริย์ไว้ทว่าลีโอไนดัสเขาก็ได้ตอบปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ไปรบ เขาแค่จะออกไปเดินเล่น ส่วนนักรบจำนวน สามร้อย คนก็เป็นแค่คนอารักขาเขาเท่านั้น ท้ายที่สุดเทรอนจึงไม่สามารถขัดขวางความต้องการของกษัตริย์ได้ลีโอไนดัสได้พานักรบจำนวน สามร้อย คนเดินขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ซึ่งก่อนจะออกมากอโกก็ได้พาลูกชายออกมาส่ง พร้อมกับที่เธอได้มอบสร้อยคอของเธอให้กับผู้เป็นสามีไป กอโกเธอได้ขอให้สามีกลับมาให้ได้ แต่ถ้าเกิดกลับมาไม่ได้ก็ตายกับโลของเขาอย่างทรงเกียรติซะ ส่วนทางฝั่งลีโอไนดัสเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เนื่องจากการไปรบในครั้งนี้มันไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอลีโอไนดัสได้นำทัพของเขาจำนวน สามร้อย คนไปจัดการกับชาวเปอร์เซียนับล้าน ระหว่างทางลีโอไนดัสก็ได้เจอเข้ากับกองทัพของแดกซอสซึ่งตัวแดกซอสที่รู้ว่าชาวสปาร์ตันจะไปรบกับชาวเปอร์เซีย เขาก็เลยอยากพาคนมาร่วมกองทัพด้วย ทว่าพอแดกซอสได้เห็นกองกำลังของชาวสปาร์ตันเพียงหยิบมือแค่นี้ เขาเลยผิดหวังมากๆที่กษัตริย์ลีโอไนดัสพานักรบมาเพียงแค่หยิบมือเอง ทว่าลีโอไนดัสเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาเลยได้ถามคนของแดกซอสไป ว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรกันบ้าง เหล่าบรรดานักรบของแดกซอสก็ได้ตอบมา บางคนก็เป็นช่างตีเหล็ก บางคนก็เป็นช่างปั้น มันช่างแตกต่างจากนักรบชาวสปาร์ตันอย่างสิ้นเชิง และพอแดกซอสได้เห็นความฮึกเหิมของนักรบชาวสปาร์ตันเหล่านี้ เขาจึงยอมรับได้ว่ากองกำลังของลีโอไนดัสมีนักรบที่กล้าหาญมากกว่าเขาหลายขุม และภายหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเสร็จลีโอไนดัสก็ได้พาทัพของเขาเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเดินทางมาได้สักพัก พวกของลีโอไนดัสก็ได้เจอเข้ากับหมู่บ้านที่ราบเป็นหน้ากอง แถมร่างของคนในหมู่บ้านยังถูกจับมาตรึงเข้าไว้ด้วยกันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากๆเลย บรรดาคนของแดกซอสที่ได้เห็นแบบนี้ก็ต่างพากันขวัญหนีดีฟอแต่นั่นมันก็ไม่ใช่สำหรับนักรบชาวสปาร์ตัน พวกเขาไม่ได้เกรงกลัวแม้แต่น้อย แถมชาวสปาร์ตันยังดีใจที่พวกเขาจะได้เผชิญหน้ากับอสุรกายเหล่านี้ด้วยลีโอไนดัสนำทัพของเขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้เดินทางมาถึงช่องเขาฮอตเกส เป็นชัยภูมิที่ลีโอไนดัสจะใช้ต่อกรกับชาวเปอร์เซียที่บุกมา ถ้าเกิดเป็นช่องเขานี้จำนวนที่แตกต่างกันมันก็จะไม่มีผล ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วบรรดาชาวเปอร์เซียก็จะได้พบกับนรกที่แท้จริงแน่นอน ในเวลาเดียวกันกองเรือของชาวเปอร์เซียจำนวนมากก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วด้วย ทว่ายังไม่ทันที่คนพวกนี้จะได้เข้าฝั่ง เทพซุสก็ได้บันดาลลมฝนและพายุ เล่นงานเรือของชาวเปอร์เซียจนเละไม่เป็นท่า ทางด้านสปาร์ตันที่เห็นแบบนั้น พวกเขาก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก แต่ก็ดีใจกันอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากพอลองมองไปที่ชายฝั่งดูแล้ว พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับกองกำลังของชาวเปอร์เซียนับล้าน ที่ในตอนนี้พวกเขากำลังตั้งค่ายกันอยู่ แต่ถึงแม้ชาวสปาร์ตันจะได้เห็นจำนวนศัตรูที่ต่างกันถึงขนาดนี้ พวกเขาก็ไม่ได้แสดงความเกรงกลัวมาแม้แต่น้อยเลย นักรบชาวสปาร์ตันบางส่วนได้ลงไปสร้างกำแพงหิน เพื่อขัดขวางการเดินทัพของชาวเปอร์เซีย ซึ่งในระหว่างที่นักรบชาวสปาร์ตันกำลังสร้างกำแพงอยู่ ในตอนนั้นก็ได้มีคนของกษัตริย์เซอร์เซสเดินทางมา ซึ่งเหตุผลที่เขามาที่นี่ก็เพื่อต้องการบอกให้ชาวสปาร์ตันยอมจำนนซะ แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยกันจบ นักรบสปาร์ตันก็เป็นฝ่ายที่เปิดการโจมตีก่อนเลย ซึ่งการทำแบบนี้มันก็เป็นการแสดงออกว่า พวกเขาไม่ได้เกรงกลัวพลังอำนาจของกษัตริย์เซอร์เซสแห่งเปอร์เซียแม้แต่น้อย ในระหว่างนั้นเองลีโอไนดัสก็ได้เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่จากด้านบน ซึ่งเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าลีโอไนดัสจงใจยั่วโมโหเซอร์เซสเพื่อให้เซอร์เซสส่งกองกำลังมาต่อสู้กันตรงที่จุดนี้ และก็ดูเหมือนว่าวิธีนี้มันจะยั่วโมโหเซอร์เซสได้ผลด้วย ก่อนที่กองกำลังของชาวเปอร์เซียจะบุกมา จู่ๆเอพิเทสชาวสปาร์ตันที่มีร่างกายพิการก็ได้ปรากฏตัวขึ้น โดยเอพิเทสก็ได้มาขอร้องต่อกษัตริย์ลีโอไนดัสให้เขาได้เข้าร่วมกองทัพในการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยทว่าเอพิเทสถึงแม้ว่าเขาจะต้องการแบบนั้นสักแค่ไหนลีโอไนดัสก็ไม่สามารถให้เขาเข้าร่วมกองทัพได้ เหตุผลมันก็มาจากร่างกายที่พิการของเอพิเทสเอง ด้วยร่างกายแบบนี้เขาจึงไม่สามารถยกโล่มาป้องกันเพื่อนนักรบชาวสปาร์ตันข้างกายได้ และนี่มันก็เลยกลายมาเป็นข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุด จนได้ทำให้กษัตริย์ลีโอไนดัสตอบปฏิเสธไป ทว่าหลังจากที่กษัตริย์ของสปาร์ตันเดินลงไปแล้ว เอพิเทสเขาก็ได้ทิ้งทุกอย่างของชาวสปาร์ตัน พร้อมกับตะโกนบอกราชาไปว่าราชาคิดผิดแล้ว หลังจากนั้นหนังก็จะตัดมาในตอนที่กองทัพเปอร์เซียได้บุกมา ซึ่งจำนวนกองทัพชาวเปอร์เซียที่บุกมามันก็มีหลายพันคนมากๆ แต่ถึงแบบนั้นชาวสปาร์ตันก็ไม่ได้เกรงกลัวเหมือนเดิม แถมพวกเขาก็ยังได้เปิดฉากโจมตีใส่ตัวแม่ทัพก่อนอีก และจากการที่เริ่มโจมตีมันเลยทำให้การต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มขึ้น ทหารของชาวเปอร์เซียจำนวนมหาศาลได้พากันบุกเข้ามาหากองกำลังของชาวสปาร์ตันเพียงแค่สามร้อยคนเท่านั้น แต่พอกองทัพของชาวเปอร์เซียบุกเข้ามาถึงแนวเขาฮอตเกส พวกเขาก็ไม่สามารถฝ่าแนวโล่ของชาวสปาร์ตันไปได้เลย แถมทหารของชาวเปอร์เซียที่บุกมาก็ถูกชาวสปาร์ตันจัดการลงไปเรื่อยๆ ซึ่งด้วยฝีมือการต่อสู้ที่ชาวสปาร์ตันได้ถูกฝึกฝนมา นั่นก็เลยทำให้พวกเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากๆ ทางฝั่งกองทัพของกษัตริย์เซอร์เซสที่ได้เห็นว่ากองทัพชุดแรกถูกจัดการไปแล้ว เขาก็เลยสั่งให้ยิงลูกธนูจำนวนมหาศาลมาใส่ชาวสปาร์ตัน ทว่าลูกธนูเหล่านี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรนักรบสปาร์ตันได้เลย ทางกษัตริย์เซอร์เซสที่เห็นว่าเป็นแบบนี้ก็เลยได้สั่งให้กองทัพบุกเข้ามาอีก แต่กองทัพของพวกเขาก็ได้ถูกนักรบชาวสปาร์ตันเล่นงานกลับไปเหมือนเดิม เรียกได้เลยว่าตอนนี้ชาวเปอร์เซียไม่สามารถทำอะไรชาวสปาร์ตันได้เลย และนี่มันจึงทำให้เราได้รู้ว่าชาวสปาร์ตันแข็งแกร่งแค่ไหน ในเวลาเดียวกันตัดภาพกลับไปที่หมู่บ้านของชาวสปาร์ตัน กอโกภรรยาของลีโอไนดัสเธอก็รู้ดี ว่ากองกำลังของสามีเพียงแค่สามร้อยนาย ยังไงก็คงไม่สามารถต่อกรกับชาวเปอร์เซียได้อยู่แล้ว เธอก็เลยได้วิ่งเต้นทุกวิถีทาง เพื่อจะขอให้สภาของชาวสปาร์ตันส่งกองกำลังที่เหลือไปช่วยสามีของเธอที่กำลังต่อสู้กับชาวเปอร์เซียอยู่ หลังจากนั้นหนังก็จะตัดภาพกลับมาที่สงคราม ตอนนี้การต่อสู้ในรอบแรกมันได้จบลงไปแล้ว และมันก็ได้จบลงไปด้วยชัยชนะของชาวสปาร์ตันนั่นเอง และในระหว่างที่นักรบสปาร์ตันกำลังไล่จัดการกับคนของเปอร์เซียที่เหลือ กษัตริย์เซอร์เซสแห่งเปอร์เซียก็ได้เดินทางมาที่แนวหน้า เพื่อที่เขาจะได้มาเจรจากับลีโอไนดัสด้วยตัวเอง กษัตริย์เซอร์เซสยังคงต้องการให้ชาวสปาร์ตันยอมจำนน และต่อให้คนของเขาจะถูกฆ่าตายไปมากแค่ไหน เซอร์เซสก็ยังมีความเมตตาที่จะไว้ชีวิตพวกชาวสปาร์ตัน ถ้าเกิดลีโอไนดัสยอมคุกเข่าให้กับเขา ทว่าทางด้านลีโอไนดัสก็ไม่ได้ทำแบบนั้น ยังไงชาวสปาร์ตันก็จะไม่มีวันยอมจำนน พวกเขาก็จะยืนหยัดต่อสู้ไปเรื่อยๆ และลีโอไนดัสก็มั่นใจว่าชาวสปาร์ตันจะสามารถจัดการกับชาวเปอร์เซียได้อย่างแน่นอน คำพูดที่สุดแสนจะโอ้อวดของกษัตริย์แห่งสปาร์ตัน มันได้สร้างความโกรธเคืองให้กับตัวกษัตริย์เซอร์เซสมากๆ ในคืนนั้นเองเซอร์เซสเลยได้สั่งให้กองกำลังที่เก่งที่สุดของเขาไปจัดการกับพวกสปาร์ตันที่น่าจะกำลังพักอยู่ ซึ่งกองทัพที่เก่งที่สุดของเซอร์เซส มันก็คือพวกอมนุษย์ที่ถูกฝึกฝนการต่อสู้มาเป็นอย่างดี แถมในบรรดาอมนุษย์เหล่านี้ยังมีคนที่มีร่างกายใหญ่โตมากๆ ซึ่งถือว่าเจ้าร่างยักษ์คนนี้เป็นอาวุธลับของเซอร์เซสเลยก็ว่าได้ แต่แล้วพอกองทัพอมนุษย์ของเซอร์เซสเดินทางมาถึง พวกเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า กำแพงที่ได้ทำจากศพของชาวเปอร์เซียตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าพวกอมนุษย์ และภายหลังจากที่พวกอมนุษย์เดินทางมาถึง ทหารของสปาร์ตันที่เฝ้ารออยู่ พวกเขาก็ได้พังกำแพงศพลงมา หลังจากนั้นชาวสปาร์ตันก็ได้ตรงเข้ามาเล่นงานพวกอมนุษย์ในทันที การต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างดุเดือดมากๆ ซึ่งถึงแม้ว่าชาวสปาร์ตันจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งแค่ไหน พวกเขาก็เสียกำลังพลไปไม่น้อยถึงจะสามารถจัดการกับพวกอมนุษย์เหล่านี้ได้ ทว่าสุดท้ายกองทัพของลีโอไนดัสก็เป็นฝั่งชนะ นั่นมันก็เลยทำให้ตัวของเซอร์เซสยิ่งโกรธแค้นขึ้นไปอีก รุ่งเช้าเซอร์เซสได้สั่งให้กองทัพของเขาเข้าโจมตีอีกครั้งหนึ่ง แถมในครั้งนี้มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ทหารธรรมดา เนื่องจากในระหว่างการต่อสู้จู่ๆมันก็ได้มีแรดยักษ์ตัวใหญ่ พุ่งตรงเข้ามาหวังจะจัดการกับพวกนักรบของชาวสปาร์ตัน แต่ก่อนที่มันจะวิ่งมาถึงมันก็ได้ถูกแอนทินอส ลูกชายแม่ทัพของชาวสปาร์ตันจัดการไปก่อน ซึ่งพอเจ้าแรดยักษ์ถูกจัดการไปอีก เซอร์เซสก็ได้เปลี่ยนวิธีใช้จอมเวทเข้าโจมตี โดยที่จอมเวทเหล่านี้ก็ใช้ระเบิดเข้าโจมตีชาวสปาร์ตัน ทว่าหลังจากที่ชาวสปาร์ตันจับทางได้ พวกเขาก็ได้บีบให้กองกำลังของเซอร์เซสเข้าไปในแนวเขา ท้ายที่สุดจอมเวทเหล่านี้ก็เลยได้ถูกสังหารลงทั้งหมด และถึงแม้ว่าเซอร์เซสจะส่งกองกำลังที่มีช้างตัวใหญ่ยักษ์มาอีก ทว่าเจ้าช้างที่มันเดินงุ่มง่ามแบบนี้ พวกมันก็ได้ถูกชาวสปาร์ตันขับไล่จนได้ตกหน้าผาไป นั่นก็เลยทำให้กองทัพของเซอร์เซสยังคงไม่สามารถทำอะไรชาวสปาร์ตันได้ แต่แล้วในจังหวะที่การต่อสู้ครั้งที่สองนี้มันกำลังจะจบลง แอนทินอสที่กำลังยืนดีใจกับชัยชนะของตน ก็ได้ถูกทหารม้าเร็วของเซอร์เซสเข้ามาฆ่าตายอย่างกระทันหัน ตัวแม่ทัพที่ได้เห็นลูกชายของตัวเองถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตา เขาก็เสียใจและโกรธแค้นมากๆ ซึ่งถึงแม้ว่าครั้งนี้ชาวสปาร์ตันก็จะสามารถเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันกลับไม่ได้น่ายินดีเหมือนเดิม แถมเอพิเทสที่ผิดหวังในตัวกษัตริย์ลีโอไนดัสก็ได้หันมาแปรพักตร์กลายมาเป็นพวกของกษัตริย์เซอร์เซสแล้วด้วย ซึ่งเอพิเทสก็ได้บอกถึงเส้นทางที่มันจะสามารถอ้อมไปจัดการกับพวกสปาร์ตันจากทางด้านหลังได้ และถ้าเกิดทำแบบนั้นได้แล้วก็ชัยชนะมันต้องตกมาเป็นของกษัตริย์เซอร์เซสอย่างแน่นอน หนังได้ตัดกลับไปทางหมู่บ้านของชาวสปาร์ตันกันบ้าง ตอนนี้กอโกเธอก็ได้มาเจรจากับเทรอน เพื่อจะขอโอกาสให้เธอได้ไปพูดคุยกับสภา และให้สภาส่งกำลังเสริมไปช่วยสามีของเธอที่กำลังรบกับชาวเปอร์เซียอยู่ ทว่าด้านเทรอนเขาก็ไม่ใช่คนดี ที่จะยอมให้ราชินีได้ประโยชน์เพียงคนเดียวแน่ๆ เทรอนต้องการให้ราชินีตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับเขา โดยสิ่งที่เทรอนต้องการมันก็คือร่างกายของราชินี และถึงแม้ว่ากอโกเธอจะไม่อยากทำแบบนี้สักแค่ไหน สุดท้ายด้วยความเป็นห่วงลีโอเนดัส เธอก็เลยได้ยอมพลีกายให้กับชายคนนี้ไป หลังจากนั้นหนังก็จะตัดภาพกลับมาที่พวกของลีโอเนดัส เด็กซอสได้รีบมาแจ้งข่าวให้กับลีโอเนดัสทราบอย่างรีบร้อน ว่าคนของพวกเขาที่รับหน้าที่คอยเฝ้าที่ด้านหลังถูกจัดการไปแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอีกไม่นานกองทัพเปอร์เซียจะเข้ามาล้อมพวกเขาทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง และท้ายที่สุดกองทัพของพวกเราก็จะถูกจัดการ เด็กซอสตั้งใจจะถอนกำลังกลับไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่อไปยังไงก็ต้องตายแน่ๆ แต่ทางด้านลีโอเนดัสก็ไม่ได้คิดเช่นนั้น กษัตริย์แห่งสปาร์ตันยังคงตั้งใจจะยืนหยัดต่อสู้กับชาวเปอร์เซียต่อไป โดยที่พวกเขาก็ไม่ได้หวั่นเกรงกับชาวเปอร์เซียที่เข้ามาล้อมจากทางด้านหลังเลย ลีโอเนดัสได้พูดปลุกใจทุกคนไป ว่าพวกเราจะยอมตายอยู่ที่นี่ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและลูกหลานของเราที่กำลังรออยู่ ทว่าก่อนที่การสู้รบครั้งสุดท้ายมันจะเริ่มขึ้นลีโอเนดัสก็ได้สั่งให้คิริออสนักรบคนสนิทของเขาเดินทางกลับไปที่หมู่บ้าน เพื่อเล่าเรื่องราวการต่อสู้อันทรงเกียรติของชาวสปาร์ตันให้กับคนที่นั่นฟัง และถ้าเกิดความรู้สึกของลีโอเนดัสมันสามารถส่งกลับไปถึงแล้วก็ คนเหล่านั้นจะมาสานต่อสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ และก่อนที่คิริออสเขาจะเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านลีโอเนดัสก็ได้มอบสร้อยคอของเขาให้กับคิริออสนำมาคืนกอโก หลังจากนั้นคิริออสก็ได้เดินทางกลับมา ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของกอโก ตอนนี้เธอก็กำลังเกลี้ยกล่อมคนในสภา ให้ส่งกำลังเสริมไปช่วยสามีของเธอที่กำลังต่อสู้อยู่ทว่าในระหว่างที่กอโกเธอกำลังชักจูงคนในสภา จู่ๆเทรอนที่เคยตกลงกับเธอไว้ก่อนหน้านี้ เขาก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับบอกทุกคนในสภาไป ว่าตอนนี้ราชินีกำลังหลอกลวงทุกคน แถมตัวเทรอนยังยกเรื่องที่ราชินียอมพลีกายให้กับเขาขึ้นมาพูดอีก และพอทุกคนในสภาได้ยิน ความเชื่อใจที่มีต่อองค์ราชินีมันก็ได้เริ่มลดลง ทางด้านราชินีกอโก เธอตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ แต่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถทนความชั่วของเทรอนต่อไปได้แล้ว กอโกได้ตัดสินใจสังหารเทรอนทิ้ง และในตอนที่เธอได้จัดการกับเทรอน เหรียญทองของชาวเปอร์เซียมันก็ได้หล่นมาจากตัวของชายคนนี้ นั่นมันก็เลยทำให้คนในสภารู้กันว่าเทรอนเป็นคนทรยศพวกเขานั่นเอง หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่สงครามระหว่างชาวสปาร์ตันกับชาวเปอร์เซีย ตอนนี้กษัตริย์เซอร์เซสได้พากองทัพของเขา บุกมาห้อมล้อมชาวสปาร์ตันที่เหลือไว้หมดแล้ว ทว่าถึงแม้จะเป็นแบบนั้น นักรบชาวสปาร์ตันที่เหลือก็ยังคงตั้งโล่เตรียมต่อสู้อย่างสุดชีวิต ซึ่งก่อนที่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันจะเริ่มขึ้น กษัตริย์เซอร์เซสก็ได้ยื่นความเมตตาให้กับชาวสปาร์ตันเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเกิดลีโอนิดัสยอมทิ้งอาวุธและคุกเข่าต่อหน้าเขา กษัตริย์เซอร์เซสก็จะยอมไว้ชีวิตชาวสปาร์ตันที่เหลือ ซึ่งด้วยความที่กองกำลังของทั้งสองฝ่ายในตอนนี้มันแตกต่างกันจนมากเกินไป ถึงแม้ลีโอนิดัสเขาจะไม่อยากทำแบบนี้ ทว่าสุดท้ายกษัตริย์แห่งชาวสปาร์ตันก็ได้เลือกที่จะทิ้งอาวุธ พร้อมกับยอมคุกเข่าศิโรราบให้กับราชาแห่งชาวเปอร์เซีย แต่แล้วก่อนที่เรื่องราวในครั้งนี้มันจะจบลงลีโอนิดัสก็ได้ตะโกนคำสั่งสุดท้ายของเขาออกมา ทันใดนั้นนักรบชาวสปาร์ตันคนหนึ่งก็ได้วิ่งออกมาจากแนวโล่และเขาก็ได้จัดการกับแม่ทัพของชาวเปอร์เซียไป หลังจากนั้นลีโอนิดัสก็ได้หยิบหอกของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และแล้วกษัตริย์แห่งชาวสปาร์ตันก็ได้ขว้างหอกของเขาไปใส่กษัตริย์เซอร์ซิสเพื่อจะได้จบสงครามในครั้งนี้ซะ ทว่าหอกนี้มันก็ทำได้แค่เพียงเฉี่ยวหน้าของเซอร์ซิสไปเท่านั้น และภายหลังจากที่นักรบสปาร์ตันเริ่มโจมตี พวกเขาก็ได้ถูกลูกธนูของชาวเปอร์เซียจำนวนมากยิงเข้าใส่ ซึ่งจากการโจมตีในครั้งนี้ มันก็ได้ฆ่าชีวิตของนักรบสปาร์ตันไปทั้งหมด รวมถึงกษัตริย์ลีโอไนดัส กษัตริย์ของชาวสปาร์ตันทั้งหมดด้วย และพอสงครามในครั้งนี้จบลง ทางด้านเคลิออสที่เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ตัวเขาก็ได้นำสร้อยคอกลับมาคืนให้กอโก ซึ่งพอกอโกได้เห็นเธอก็รู้ดีว่าตอนนี้สามีของเธอคงไม่อยู่แล้ว ตัวราชินีได้มอบสร้อยคอเส้นนี้ให้กับลูกชายไป โดยที่เธอก็หวังว่าลูกชายของเธอจะเติบโตมาเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง เหมือนกับลีโอไนดัสพ่อของเขาเอง ส่วนทางด้านคิริออสที่กลับมา เขาก็ได้เล่าเรื่องราวการต่อสู้อย่างกล้าหาญของบรรดานักรบสปาร์ตันจำนวน สามร้อย คนให้กับทุกคนฟัง ซึ่งพอทุกคนได้ฟังเรื่องราวของกษัตริย์ลีโอไนดัสแล้ว ชาวสปาร์ตันที่เหลือทั้งหมดก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันก่อตั้งกองทัพของพวกเขาขึ้นมา แถมกองทัพสปาร์ตันในครั้งนี้มันก็มีจำนวนเป็นหมื่นคน และจำนวนที่น้อยกว่ากองทัพของชาวเปอร์เซียเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้น คิริออสเขาจึงมั่นใจว่าในครั้งนี้พวกเราจะสามารถล้างแค้นให้กับกษัตริย์ลีโอไนดัสได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นคิริออสก็ได้นำทัพชาวสปาร์ตันทั้งหมดบุกเข้าโจมตีกองทัพเปอร์เซียของกษัตริย์เซอร์ซิส และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็จบลงด้วยฉากนี้นี่เองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง สามร้อย ขุนศึกพันสถานโลก โดยที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหก คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะครับ รับรองสนุกแน่นอน เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof นะครับ ขอบคุณครับ